ที่7-0ครับผมปิลบาตามหลังพม่าอยู่3แต้มพม่าโยดทันไหม มาดูจะได้ลูก18ไหมเตะซันแบ็กติดหัว พม่าเอา
ระวังระวังระวัง
เป็นห่วงพม่าครับผม เสิร์ฟข้ามไป มาดูจะได้9เท่าไหมมีโอกาสได้9เท่าเอายังไง ยอดโยเรียบร้อย มาครับพิลว่าขอเพิ่มนะครับผม พม่าสายหัวครับผม9-10ครับผมมาดูครับพิลบ้าอ้าว10-10ครับผม10-10แล้วผมพิลบ้าบอกจะเดลากขึ้นมาพม่าตีหัวโยดทันไหมโอ้ไม่ทันครับผม10-10ไปอ้าว มาครับ10-10ลากเข้ามาตีหัวโยกโอ้โหจะดี10-10ครับโอ้พม่าไม่ข้ามแล้วครับผม10-10ครับผมมาดูพิลบ้าไหลหน้าตา ยกขึ้นมาพม่าโยดทันไหมยังได้อยู่พม่ากระทุ้งเอ้า11-10ผม มาแล้วครับเริ่มจะดีแล้วครับผม มาครับ11-10ครับจะได้12ไหม โอ้12ครับผม ได้มาง่ายๆครับขึ้นนำละ
จ้าเดสาธุสาธุ โอเค จ้าเดจ้าเด
12-10พี่ละบ้าเข้ากลางเอายังไงยกขึ้นมาห่างนิดนึงตีโยดไปละปาแปะคืนไป ยังไงมีปาดครับผม10-12ครับผมมาดูพี่ละบ้าลากเข้าไปยังไงบงปะปักแบบนี้ครับ
ไปจ้าเดจ้าเด เสร็จหน้า1,000เลย โอเค
มาครับผมเข้ากลาง ระวังยอด ติดหัวมาดูจะได้แต้ม13ไหม โอ้13แล้วครับผม
จ้าเด จ้าเดจ้าเด
13-10ครับผมพี่ละบ้าเฉียนเข้าตรงกลางเปิดหัว ยังไงมาจะได้14ไหม14ไหม เอาเกี่ยวหลังเท้าไว้อู้นิดเดียวครับผมลูกนี้10-13ครับผมพี่ละบ้าเรากระทุ้งเลยลูกนี้ เรียบร้อยครับผม13-10ครับผม ยอดครับผมนั่นแหละครับผมยังไงห่างแล้วระวังได้แล้วครับผมลูกนี้พม่า ยังไงฮะ มา เรียบร้อยครับแบบนี้พี่ละบ้าบอกสบายโอ้ลื่นครับผม
เฮ้ย
10-13ครับผมมาดูพี่ละบ้า ยกหัวเข้าไปหัว3ทีครับผมโอ้ยออกครับผมเป็น11-13ครับผม11-13พม่าจี้มา ยังได้อยู่วิลบาวิ่งยาวๆครับผมติดแปร เฮ้ย12-13ครับผม12-13
จ้าจ้าจ้า
เติบมาติดหัวพิลบา ลากเข้าไป ยุ่มครับผม เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้ เหยียบรับบอกได้ไหมไม่เห็น
13-12ครับพิลบาเข้าตรงกลางติดหัวเอามีสิทธิ์ได้14ครับแบบนี้ ติดหัวเอายังไง ช้าๆพี่ช้าๆ สับเลย เฮ้ย เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้บอกได้ไหม
14-11เม็ดเดียวเกมไปแล้วครับผมจะเกมไหมเกมแน่แบบนี้ได้แค่มงมาเว้ยเกมเรียบร้อยครับผม
จ้าเด้แรมบ้าชัยภูมิฝากติดตามเฟซตะกร้อนะครับแรมบ้าชัยภูมิชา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 